สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาหาเอื้อยพรฝันแม่นค่ะเอื้อยเลาฝันดีพะนะเราเลยอยากบอกแนวทางกับท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กะวันที่สิบสี่วันพฤหัสบดีเนาะค่ะตรงกับวันพระเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมมื้อเช้าแอดมินก็ไปทำบุญที่วัดมาเด้อค่ะกะเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมค่ะค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณเอื้อยพรเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่องค่ะขอให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรงค่ะให้มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือค่ะที่ขาดบ่ได้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจสี
สาธุ <laughs>
Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะค่ะอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮากลับไปฟังแนวทางเอพรฝันแม่นกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเอพร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าฝันแม่นซั่นเด้
ฝันว่างหันน่ะฝัน ฝัน ฝันว่าแมวมาออกลูกอยู่นี่ล่ะเลยซื้อบ้านเลขที่เจ้าของ
อืมน้องบ่ได้มาหา
เก้าหนึ่งนะ
เออนี่เอพรได้จ้ะเอา
เออซื้อเก้าหนึ่ง
โอ้แมวก็อยากอันออกกล้องเอาท่านผู้ชม
เออเอาเหล้าออกน้ำแน่
เอาแล้วออกน้ำแน่เอาอืมโอ้ยพุ่นน่ะ
อืมแต่มันอยากออก
เอา นอนลงลูกเออเออเออนอนลงนี่ล่ะ
อันวันนี้ฝันนะติฝันว่าเป็นเด็กน้อยนั่งอยู่พานเละเป็นตาซังตาซัง
เอาถือจับมาจากงวดแล้วเว้าย้อนหลังรุดน้องบ่ได้มาตามนี่ถูก
คือถือนะพี่เอิงนั่นเจ็ดงวด
เจ็ดงวด
เจ็ดงวดเลย
โอ้ยท่านผู้ชม
มาถือน้ำไม้ตาลเพราะไอ้อึงนั่นเนาะก็มาเว้นงวดหนึ่งมาถือน้ำไม้ตาลบางงวดว่าหันก็ถืองวดงวดถัดไปพุ่นก็ถือก็บ่ทันได้มีเว้นอยู่สองงวดนี่ล่ะ
จ้าโอ้ยน้องก็บ่ได้มาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะเราก็ยากแม่ใหญ่เราก็ขายของค่ะเป็นร้านขายของชำ
อืม แม่น ขายของชำขายก๋วยเตี๋ยว
อืม เอ่อทั้งขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมขายของกินค่ะ
วันนี้ฝันนั่นเด้ฝันว่า
อืม
ฝันว่าเด็กน้อยนั่งอยู่พานอยู่ถนนนี่ล่ะกำลังสิเข้าไปอุ้มเนาะ
จ้า
กำลังนั่งเป็นนี่ล่ะนี่พดเลยมาอุ้มก่อนอุ้มแล้วแล้วบัดนี้พรพะนะมึงเอาไปอุ้มต่อซะพะนะเอาไปอุ้มไปพ่อกับแม่มันซะพะนะก็เลยอุ้มไปเด้บ้านเขาเราเป็นตึกสองชั้นนี่ล่ะอุ้มไปผู้พ่อกับแม่บัดเป็นแขกพวกแขกนะแต่เด็กน้อยไปตาซังตาซังเนี่ยเอาพะนะเจ้าคือได้อุ้มลูกข่อยพะนะก็เลยว่าพี่สาวอุ้มมากันคันว่าลูกเจ้ากับเจ้าก็ลงมาเอาติล่ะก็เลยว่าจั่งซี้เลยให้คนใส่ลงมาเอาว่าเป็นผู้หญิง
จ้า จ้า เอา
กับเด็กน้อยผู้หญิงที่อยู่ ป. ห้า ป. หกนี่ล่ะ ลงมาอุ้มเอา เพิ่นบัดตำบักหุ่งให้เนาะจานหนึ่งก็เลยกินบัดใส่บักยมเดะตำบักหุ่งใส่บักยมบัดแซ่บแซ่บกำลังกินแซ่บแซ่บล่ะเด็กน้อยน่ะเพิ่นก็อุ้มไปแล้วล่ะเป็นคนใส่อุ้มกินกินอยู่อีน้อยๆอั่นเทื่ออั่นลงมาเอาเด็กน้อยนะมานั่งอยู่ข้างเฮานะเอาตีนไปก่ายจานตำบักหุ่งน่ะตีนน่ะไปก่ายในจานน่ะจานใหญ่เดะ
จ้ะ
ก็เลยเอาอีหล่าหั่นดอกแม่กำลังกินตำบักหุ่งไปหยังเอาตีนมาก่ายจานพะนะตีนก่ายจานก็กินได้คือเก่าล่ะแม่กินโลดพะนะมันก็บ่กล้ากินล่ะก็เลยว่าซี้เนาะก็เลยเซากินกินกำลังกินแซ่บๆนั่นก็เลยเซากินก็เลยว่าในพจน์เลยว่าพรพะนะอืมมึงเบิ่งไว้แหน่ล่ะพะนะเออข้อยสิเบิ่งอยู่นี่ล่ะซั้นดอกบัดเหลียวขึ้นไปว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะนกยูงน่ะนกยูงใหญ่น่ะบัดมาอยู่หั้นตัวบักใหญ่เลยเดะ
อืม อืม จ้ะ เอา อือ นกยูงม่วนม้วนแพหางงามๆนะ
ฮากคือ เออ นกยูงอั่นลำแพนน่ะหมู่กลางสิ
ลำแพนน่ะโอ้
ป๊าดมางามคักแท้ก็เลยว่าซี้
จ้ะ
เอออยู่เทิงต้นไม้ใหญ่นี่ล่ะพะนะ
จ้ะ
ป๊าดจั่งใดว่าอยู่เทิงต้นไม้ใหญ่ก็เลยว่าซี้อั่นมีเก้าอี้หวายนอนทะเนิงพู้นเดะป๊าดนกยูงตัวนี้บ่แม่นนกยูงธรรมดาเด้อซั้นดอกว่าซั้นแล้วแล้วก็เลยว่าบ่ซั้นข้อยสิเมียบ้านดอกก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบอกบอกเอาเด็กน้อยให้เพิ่นแล้วกินตำบักหุ่งก็ได้เห็นนกยูงนั่นล่ะก็เลยสิเมียบ้านเดะเมียบ้านปรากฏว่ารถรถรถไถนะเพิ่นไถทางขึ้นนะเอา
อืม จ้ะ
มีหม้องลงสิลงหม้องใดน้อก็เลยว่าซี้ลงข้างหม้องนี้ล่ะมันจั่งสิไปย่างฮอดถนนพะนะแต่ว่าป๊าดซั้นดอกคันว่าย่างลงก็ดินก็พูนขึ้นสูงเนาะดอกแต่ว่าท้องฟ้าน่ะเป็นสีน้ำเงินแต่มันงามเดะ
จ้ะ
ความคิดนะท้องฟ้าสีน้ำเงินเอาย่างลงนี่ล่ะสิย่างเมียบ้านก็เลยว่าซี้พอย่างลงเนาะมันเป็นถนนไปเดะพ่อใหญ่บัดเอิ้นนะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเลขงวดนี้สิมีหนึ่งเดะ
หนึ่ง
ที่ซื้อที่
เด็กน้อยตีเป็นหนึ่งเนาะ
อืมที่ว่าที่ซื้อไว้นั่นมีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกว่าสามหนึ่งกับสามสองว่าเท่านี้ล่ะ
อ๋อ อ
ที่ซื้อื
ม
แต่ว่าเลขนกยูงนั่นมีศูนย์สี่กับหกห้า
อ๋อศูนย์สี่กับหกหานกยูงเอา
นกยูงอะน่ะ อืม แม่น
ท่านผู้ชม
อ่ามันเป็นแนวทางเนาะหาเพิ่นมักเนาะ
แมน หนึ่งหา
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าสามหนึ่งว่ะ
หนึ่งหา หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
อืม
อืมสามหนึ่ง
สามสอง
สามสอง
นี่ล่ะ
กับ หกห้าเตี่ย
หกห้าเลขเลขนกยูงนั่นเป็นศูนย์สี่กับหกห้า
อ๋อ อืมไปกลับด้วยเนาะเอื้อยเลขเอื้อยนะไปกลับไว้ค่ะท่านผู้ชม
อืม แม่นก็เลยว่าเอ้าซั่นดอกคือฝันจั่งซี้ซั้นดอก
อืม
ห่า ได้โชคนำกันซั้นเดะ
ค่ะก็
มักบ่
อันท่านผู้ชมมักน้ำเอื้อยเพิ่นบ่เนาะค่ะอันก็เป็นเลขฝันเนาะค่ะแต่ว่าเราฝันแม่นคักอีหลีค่ะท่านผู้ชมอืมเราหังยากเราบ่ได้ออกช่องเราถือทุกงวดเออ
เอออยู่
งวดนี้ก็โอ้ยเราก็ใจดีค่ะท่านผู้ชมอืมอยากให้แนวทางกับท่านผู้ชมเพิ่นว่าอืมให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะอืมมักน้ำเอื่อยเพิ่นบ่ค่ะ
อืม มักบ่ซื้อไปกลับเพิ่นเดะ
อืมเพราะว่าเฮาก็มาขอโชคอันนำผู้เพิ่นฝันแม่นนี่ล่ะเนาะเพิ่นถูกต่อกันเป็นสิบสิบงวดแหมโอ้ย
อืม ถือกับมีอึ่งอึ่งเซาขายซื่อว่า
จนว่าเจ้ามือเซาขายถูกหลาย
อึ่งเซาขายถือกับมีอึ่งนั่นอีอึ่งมาขายให้แปดงวดบ่ถือกับมันงวดเดียวเท่านั้น
เออ พันน่ะโอ้
เออ
จนเจ้ามือได้เซาขายอะค่ะท่านผู้ชมถูกนำ
อึ่งอึ่งเลยเซาขาย
อืม
ก็เลยได้ซื้อไอ้ตาลกับไอ้แมวหั้นเดะ
อืมงวดว่าหันได้หลายปานใดเอ้ย
เออ ไอ้สิบใบ
ป๊าดท่านผู้ชมถูกงวดละสิบใบงวดละสิบใบโอ้ยบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกเอื้อยเจ้านะ
ได้งวดละสิบใบซื้อสิบใบ กับอั่นถูกลอตเตอรี่คู่หนึ่ง
ถูกลอตเตอรี่อีก
ไปหาเออไปหาซื้ออั่นบ้านเลขที่เจ้าของสองเก้าหนึ่งบ่ได้ก็เลยไปได้อั่นเจ็ดอั่นเก้าสองกับอั่นศูนย์เก้าหนึ่งมันนี่เลขท้ายมันออกตัวใดรู้บ่ท้ายสามตัว
อืม อืม จ้ะ
ออกสองเก้าหนึ่งแล้วก็หกเก้าสองมึงดู
อืม อืม
ซื้อเจ็ดเก้าสองนะ
เอาบ้านเลขที่สองเก้าหนึ่งก็ถูกดัวงวดว่าหันน่ะ
แม่น ถูกมันแฮ่งบ่มีก็เลยไปได้ศูนย์เก้าหนึ่ง
ฮะ เก้าหนึ่งมันเป็นเลขอันเนาะ
อืมบ่ลอตเตอรี่นะ
งวดว่าหันนะ เออลอตเตอรี่มันก็หมด
ไปได้ลอตเตอรี่ศูนย์เก้าหนึ่งกับอัน
อืม
อันเจ็ดเก้าสองท้ายนั่นมันเลยออกสองเก้าหนึ่งกับอันท้ายสามตัวนะหมุนสี่เที่ยนะ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
กับก็เลยได้อันลอตเตอรี่คู่หนึ่งมันได้เก้าหนึ่งอะล่ะแต่ว่าหาซื้อสองเก้าหนึ่งบ่ได้เลยได้ศูนย์เก้าหนึ่งกับอันเจ็ดเก้าสองมันเลยไปออกหกเก้าสอง
อืม อีกสองมื้อก็ออกแล้วเนาะค่ะ
แม่น
อันซื้อซื้อเสี่ยงไว้ไปงวดเนี่ยเอ้ย
ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงให้เด้ไอ้นาบอกมันหนีมันบอกนะ
อ๋อ อ๋อมันนี่โอ้ยนี่ค่ะท่านผู้ชมมันนี่บอกถูกจับถูกดีดีค่ะเนี่ยเบิ่งกับเบิ่งหูหูเด้ค่ะนอนนอนเนี่ยเฮาลูบหัวค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง
เออ ไอ้นา อัน ว่ามื้อนี้วันพระเอาอั่นเลขให้แม่แหน่ซั้นดอกก็เขียนเลขศูนย์ฮอดเลขเก้าเนาะ
อืม อ๋อ จ้ะจ้ะ
ก็พันใส่กระดาษเพิ่นก็เอาขาหน้าเขี่ยเอาคาบออกมาให้ทีละตัวคาบตัวแรกนั่นได้หนึ่ง
อืม แม่วะเนี่ย
คาบตัวที่สองได้สาม
จ้ะ
ตัวที่สามได้สอง
โอ้
ได้หนึ่งสามสอง
มันนี่ โอ้มันนี่คาบเลขให้ถูกเด้อมันนี่สิซื้อปลาทูมาให้กิน <laughs> ถูกบ่ลูกมันนี่
เพิ่นว่าซื้อปลาทูเข่งละสี่สิบห้าสิบเพิ่นพอใจเดะ
เตี้ยโอ
เออ้
มันนี่กันบอกเลขถูกได้กินปลาทูเด้อแม่สิซื้อปลาทูมาให้กินเด้อถูกบ่
อืม
เอาถือแก้งหางแบบบับพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะนอนแก้งหางบับบับเอ้ยถือติอืม
แมวกำพร้าดอกเขามาให้เลี้ยง
เอา
ก็เลยได้เลี้ยง
เพิ่นจับไปแล้วค่ะท่านผู้ชมมาบ่ทันมันนี่จับให้
จับแล้ว มันจับมันเฮ็ดดีดีเด้ก็แม่นนั่นเราได้เอาถ่ายไว้
มื้อเช้า อืมบ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะ
อันพันกระดาษนะแต่ศูนย์ฮอดเก้านะมันแถวขาหน้าเคลียร์แล้วคาบไว้เฮาทีละใบเด้
อืม คือบ่ถ่ายวิดีโอไว้ให้
ไอ้อันนั่นเด้ไอ้หยัง
อืม
ไอ้นิดไอ้หยังก็ไอ้หยังก็ลูกแม่บาดน่ะนี่นะมันบ่เคยเห็นมันเลยอภิพรนั่นให้หนูแหน่นะมันคาบได้ด้วยหันแปดหนึ่ง
น้องนี่ มันออกเก้าหนึ่งเนี่ย
มันออกเก้าหนึ่งเออแต่ว่าซื้อแปดหนึ่งเก้าหนึ่งว่าว่าแมวมันมาออกใส่เฮียนน่ะนี่ออกลูกนะ
อื ม จ้ะ
จังไดเบ่งออกอยู่นี่นะเอากูซื้อบ้านเลขที่กูนี่ล่ะซั่นดอกเลยซื้อสองเก้าหนึ่งซื้อนำอีแมวสองเก้าหนึ่งแต่ว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบัดบ่เอานำอีแมวบัดเอาแต่สองเก้าเก้าสองหนึ่งสองสองหนึ่ง
อืม อืม
ไปเอานำอีตาลเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
<laughs>
เบิ่งดู
ก็ได้อยู่ดอกขนาด
ที่แรก ได้อยู่แต่ว่าก็เลยว่าเอ้า
อืม
กูลืมซื้อนำอีแมวตัวเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหั่นเด้
เออเออ
ว่าแม่นลืมซื้อดอกอีแมวว่าเบิ่งมือเบิ่งมือออกก่อนเด้อยาเขาอั้นเท่าใดซั่นเด้อีแมวว่านั่นน่ะ
มันเป็นเลขอัน อืมเป็นเลขอัน
ก็เลยว่าเอ้าเนาะอีแมวคือว่าจั่งซี้เนาะเนาะพอดีนอนแล้วเด้สองทุ่มกว่าอีตาลมาโทรมายายซื้อเลขบ่พะนะ
อืมอืม
เอาเอาให้แหน่ตาลหนึ่งสองสองหนึ่งเก้าสองสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เลยว่าซี้
อืม
เลยถือนำไอ้ตาลนั่นล่ะ
จ้ะ
ถือนำตาลสองงวดเรียงกันน่ะนะ
ผู้ชมกะได้ฟังตัวเลขของไอ้พรฝันแม่นไปแล้วเนาะค่ะ ถึงอันมันนี่เออมันนี่แมวแสนรู้ค่ะ จับเลขให้ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งหน้าจอเอาค่ะ
อืม มักมักก็ซื้อเด้อ
สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะ อันพิจารณาเบิ่งเอ่อตัวเลขทุกตัวกะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดกะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะค่ะท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ
โสกๆนำกัน
โชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านค่ะ สวัสดีค่ะ